สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ เน็ตว่าหันใส่บ่ได้ค่ะ เน็ตใส่บ่ได้ก็เลยไม่ได้ฮ้อนหลายพี่น้อง นั่นบ่เสถียรอีกแล้ว
อันพ่อใหญ่นั่นเราได้แบบผู้สาวรุ่นเดียวกัน
เป็นยังไงบ้างคะสัญญาณชัดบ่พี่น้องเบิ่งได้บ่สัญญาณเป็นจังไดน้อดูได้ไหมคะคือหลุดไปแล้วเนาะพี่น้องฮัลโหลฮัลโหลเบิ่งได้อยู่แม่นบ่ค่ะ เพราะว่าเน็ตไม่ดี เลยนะคะ สัญญาณไม่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ไฟใหม่รถ ชัดอยู่จ้า ขอบคุณค่ะ แวะเข้ามาคุยกันได้นะคะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนแห้ง ผู้ใด บ่ฮู้คือกัน สร้างผู้ใด บ่ฮู้คือกัน ร้อนมากเลยนะคะ ช่วงนี้ แดดแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย แดดแห้งหลาย เบิ่งลูกสาวข่อยขาหลุดข้างหนึ่ง คุยกันกับพี่ตี ฮ้อนฮ้อนเด้ ฮ้อนหลายเด้ ขาดบ่ค่ะขาดบ่ คุณนายเจ้าไปหาหมูเขาอยู่พุ่นก็ได้เจ้ามันฮ้อน ให้ไปแห่อ้อม พูนหาหมูเขาอยู่พูนหนามันห่อน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านจ้า ไปคุณไปทางคุณไปทางคุณ
ลงลง เอาช้างหนึ่งรอบช้างหนึ่งรอบลงได้เลยครับ
ไปบ่นี่
หนึ่งรอบหนึ่งรอบช้างหนึ่งรอบ หนึ่งรอบลงได้เลยครับ ช้างทุกเชือก แห่หนึ่งรอบลงได้เลยนะครับแห่หนึ่งรอบลงได้เลยครับ เพื่อความปลอดภัยครับเพื่อความปลอดภัยครับ
นั่นเขาให้อันนี้แล้วเขาออกเลย
เอาขบวนข้างหน้าหยุดก่อนครับขบวนข้างหน้าหยุดก่อนหันหน้าออกมาทางนี้หันหน้าออกมาทางนี้ เออ เอานางรำมาทางนี้นางรำมาทางนี้นี่ นางรำมาทางตรงนี้ครับนางรำมาทางตรงนี้ ให้ช้างผ่านก่อนนะครับ ไอ้หนูฝั่งนี้ออกหน่อย ออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อยช้างมาแล้ว แยกแยกมาทางนี้มาทางนี้ เอาขบวนนางรำตั้งลำตรงนี้เลยลำตรงนี้เลย เอาตรงนี้อีกตรงนี้อีก
ถึงวัดแล้วนะคะ ถึงวัดแล้ว
เอารอบหนึ่งครับรอบหนึ่งลงได้เลยครับ เพราะช้างเรายังอยู่เยอะครับ ขอบคุณช้างทุกเชือกขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ อ่า รอบหนึ่งลงได้เลยครับรอบหนึ่งลงได้เลย นะครับเพราะช้างยังอยู่ข้างหลังเยอะครับ ยังอยู่ข้างหลังเยอะนะครับ ฉะนั้นคนมาข้างหน้าลงได้เลยนะครับลงเกยได้เลย
ครับก็
ขอบ ขอบคุณนะครับ
นะครับช้างแห่รอบเดียวก็เอาลงก่อนนะครับเพราะว่าช้างเยอะวันนี้ช้างร้อยเชือกนะครับเป็นร้อยเชือกตอนแรกเป็นห่วงว่าช้างจะมาเยอะไหมนะครับนับจำนวนดูแล้วเป็นร้อยเชือกเอาแห่รอบหนึ่งแล้วก็ ลงจากช้างเจ้าหน้าที่คอยไปดูลงช้างด้วยนะครับจุดลงช้างด้วย ควานช้างก็ ใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบค่อยๆนะครับ
เอาลงเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ
ช้างที่ลงแล้วก็เอาเอา นักท่องเที่ยวลงแล้วก็ช้างขยับออกไปด้วยนะครับจะได้ให้ช้างเชือกอื่นเข้าที่เกยได้ นะครับช้างที่ลงแล้วก็ขยับช้างออกไปข้างนอกด้วยนะครับจะได้ช้างเชือกอื่นจะได้เข้าเกยได้ ช้างที่เข้ามาใหม่นะครับแห่หนึ่งรอบนะครับแล้วก็ทยอยลง อ้าวใครสนุกสนานก็สนุกสนานกันไปนะครับ
เอาต้นดอกไม้ต้นกฐินขึ้นบนศาลาเลยนะครับ ต้น ต้นกฐินรูปดอกนะครับขึ้นบนศาลาเอวาเลยครับ ขึ้นข้างบนเลยครับขึ้นข้างบนเลยครับดอกไม้ ต้นเงินขึ้นข้างบนเลยครับต้นเงินขึ้นข้างบนเลยครับ
ช้างเยอะมากเลยนะคะ ต้องลบออกก่อน สร้างหลายสร้างหลาย สร้างหลายแห้ง บ่แม่นแล้วละติ ช้างเยอะมากเลยนะคะ แล้วละตัวมาหอดวัดละก็จะกลับบ้านได้ตัว <laughs> ไป แห่แล้วก็กลับกันตัวเอา แดดร้อนนะคะ แห่เสร็จก็กลับเลยนะคะ <laughs> บ่ได้รับแขกน้ำเพิ่นดอกกลับรถเนาะ โอ้ยโอ้ย
ว่าโค้งมากมวยกันกับบ่ฮู้เรื่องว่าเครื่องเสียงมันก็ดัง แต่ดีอยู่เพิ่นให้สร้างย่างแค่รอบเดียวเพราะว่าสร้างมันหลายแฮง
สร้างหลายแห่ง
อือย่างอ้อมแค่รอบเดียวสร้างหลายแฮง ร้อยเชือกเนาะ
โอ้
ปีนี้
สร้างหลายก็เป็นตาย่านเลย
ปีนี้คักกว่า
เห็นบ่ปีนั้นเอ้ย
ปีนั้นกำลังเข้ามาเนาะก็เอากันเลย
อืมเป็นตาย่านนะสร้างหลาย
อือกำลังเข้ามาปีนั้นกำลังมายืนกำลังได้แห่กัน
หาดูได้ยากนะคะช้างเยอะนะคะกลับแล้วนะคะเพราะว่าแห่เสร็จก็กลับเลย ช้างเยอะนะคะ สร้างน้อยน้ำ ก็เลยบ่ได้อยู่เนาะค่ะกลับเลยนะคะ
อ่าแล้วมั้งว่าซั่นว่า ตอนนี้อ่าคนไปไป ไปบ้านพี่อรไทยนี่จ้ามื้อนี้
อู้แดดร้อนหลายพี่น้องเอ้ย
เอานั่งขาที่เสียง อันนี้ หาผู้ฟังหน่อยค่ะ
อยาก
อุ้มรัดมาทางใด
พูดยางออกมาพุ่นเลย สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่นะคะสวัส สวัสดีทุกท่านนะคะ
เอาตกใจที่หงลง
กลับแล้วกลับแล้ว
มึงเดือดที่ว่า
แดดฮ้อนฮ้อน
ข่อยมาหอดวัดข่อยรถห่มได้เลย
โอ้วันนี้นะคะวันนี้อย่าลืมเด้อบ้านอุ้ม
หยังล่ะ
มีอันนั้นมีวุ้นขายมื้อนี้ขายผลไม้บ่ขายขายวุ้น บ่ทันได้เฮ็ดซ้ำ
หยังมาบ่ไปแล้ว
มีวุ้นขายเด้อมื้อนี้
โอ้ยแม่แม่ข่อยตั้งใจแล้วเด้อบ่ได้ทายดอกบ่ฮู้บ่ฮู้เรื่องดอก
บ้านอุ้มมีวุ้นขายเด้อค่ะเด้อ
มีอยู่ได้ป่ะ
บ่บ่ทันได้เฮ็ดดอกค่ะกลับไปนี่ละจังสิเฮ็ด
โอ้ยมื้ออื่นคือสิได้กินมันจัง
อ้ายกินมื้อนี้ละเนาะเฮ็ดมื้อนี้ก็กินมื้อนี้ละ แช่เย็นหน่อย เพราะว่าซื้อของมาไว้แล้ว มาตัดหญ้าซื้อของมาไว้ก็เลยว่ามาแห่น้ำเพิ่นก่อน มื้อนี้ปกติ
เป็นหยังข่อยว่าข่อยสิ
ปกติวันนี้จะ ออนไลน์ผลไม้นะคะแต่ว่าบ่ออนไลน์แต่สิขายอันนั้น ขายวุ้นเด้อค่ะเด้อบ่มีผลไม้มื้อนี้ ฮ้อน
โอ้เมียเขามาเมียเขามาออกพรรษา
ขายวุ้นเย็นเย็นเด้อค่ะเย็นเย็นเย็นแซ่
โอ้หมาเฮาคนงาม
แซ่เย็นแซ่บแซ่บ
อ่าหมาเฮาคนงาม
ขาหลุดขางหนึ่ง แดดก็ฮ้อนหลาย แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่
อุ้มมาหอดเฮียนโหดถอดออกโลดว่าซั่น ถอดขาลังต่างหากนะบ่แม่นขาหน้า
แขกมาตีบ้านพี่ตี
มาน้องตีว่ามาเหมือนครอบครัวนั่งเต็มเตียงอยู่เพิ่นว่า ตอนนี้เพิ่นไปหาพี่ขั้นอยู่ เดี๋ยวหลอดไปห้องกันได้ยินได้กิน หลอดไปห้องพักนั่นน่ะ
โอ้โอ้
โอ้ หนักนะ
แดดร้อนมากเลยนะคะ ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ฮะ ธนาคารกรุงไทย สามสองศูนย์ศูนย์
สามสองศูนย์ศูนย์
ห้าหกสาม
หกสาม
แปดหนึ่งแปด
หมดแล้วจ้า
ของแม่จอยนะคะ <laughs> ของแม่จอยค่าวุ้น
ประชากรเลือกสูง
แมน
ไปเขา
พันหนึ่งแมนบ่ แมน
ไปเขามาแล้วไปเขา
แดดร้อนมากเลยนะคะ น้ำโมใส่ว่าบ่ไปคือเห็นพ่อใหญ่คุณอยู่
เพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นกลับบ้าน
บ่ได้กลับเด้อล่ะ เห็นอยู่เห็นน้ำโมอยู่
ข่อยถามเพิ่นเพิ่นบ่ได้ไป
ฮะ
เพิ่นข่อยถามเพิ่นว่าข่อยออกไปเพิ่นว่าบ่ได้ไปดอก
บ่ได้ไปดอกจังไดก็เห็นยายเขียวอยู่กับอันน้ำโมอยู่น้ำโมใส่ชุดแดงบ่ย่างทางหน้า
ข่อยถามคือว่าบ่ไปนะกำลังมาแต่ไส
วันนี้บ้านอุ้มมีวุ้นนะคะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะ กลับมาจากเฮแล้ว แม่ก็สิมาเฮ็ดวุ้น ฮ้อน อิหยังล่ะหาแต่แนวกิน <laughs> สาวงามขาหลุดข้างหนึ่ง แดดฮ้อนหลาย เดินสวยๆ มาแต่เอาบุญค่ะ มาแต่เอาบุญ <laughs> กระโปรงเปิดแล้วเริ่มเปิดผัดปิ้วปิ้วขอบคุณชุดสวยๆจากแม่บุ๋มนะคะ แม่บุ๋มเขามาอยู่เน็ตบ่ชัด เน็ตสะดุดตึกตักตึกตัก ไหลบ่ได้ แดดร้อนนะคะ แดดยามเที่ยงเนาะ บ่แม่นธรรมดา ร้อนจาดจาดเลย ฝากอุดหนุนวุ้นด้วยนะคะ วันนี้ เราอุดหนุนได้นะคะ สั่งได้นะคะ ส่งบ้านไหนส่งได้เลยนะคะ วุ้นหวานหวาน <laughs> ฮ้อนเนาะ ไปบ่ได้แล้วฮ้อน แดดแห้ง แดดแห้งหลาย อีหลาฮ้อน <laughs> จมแล้ว ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับจากแห่นะคะ แห่วัดป่านะคะ แห่กฐิน อยู่วัดป่า ฮ้อนหลายเพิ่นแห่ช่วง บ่ายช่วงเที่ยง เที่ยงพอดีบ่แห่บ่ได้เบิ่งเวลา ปกติว่าสิแห่บ่ายสร้างไปพร้อมแล้วก็แห่เลยซั่นตัว เอาไว้เดินบ่ได้เนาะ แดดฮ้อนเนาะ บ่มีหม่องยืนเลย ช้างเป็นร้อยเลยนะคะ บ่ถึงกับใกล้เคียงละหลายแห้งปานนี้ เต็มถนนถนน ทั้งหลังก็หลาย เสียงแม่ฮ้องแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน เดี๋ยวขออนุญาตออกจากไลฟ์ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ฮ้อนแฮง